กับพระอาจารย์แดงนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูได้แล้วครูอยากเอามาแบ่งปัน พระอาจารย์แดงบอกว่าทุกอย่างอะค่ะไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะแค่เราแค่ต้องมาชดใช้ เราแค่ต้องมาใช่ไหมพี่ป่านจับตรงนี้แล้วมันแบบชอบอะค่ะ
อ่า
รู้สึกเบาแล้ววางเลย ท่านบอกว่าก็ดูสิก่อนผ่านหน้าที่จะมาเป็นพวกเราอะค่ะหรือใครก็ตามอะที่เจอเหตุการณ์อะไรร้ายๆอะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์นั้นมันจางหายไปอัตโนมัติ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันดับไป
ใช
มีสิ่งห่นึ่งที่ชอบมากและอยากแบ่งปันพี่ป่าน จำเรื่องตาลปัตรได้ไหม
จำได้
อ่า
มีคำว่าอะไรบ้าง
ไปไม่กลับ
แต่ไม่กลับหลับ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นคุณรู้ไหมบางคนฟังคำนี้กลัว
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น อืม
จริงไหมคะ คือแบบ
เมื่อก่อนพี่ไม่ได้นึกถึงคำที่แบบลึกลงไปนะแค่เรารู้ว่าคือการอะไรยัง
ใช่
ใช
ไงแต่พอพระอาจารย์มาแบ่งทีละแบ่งทีละคำอะค่ะไปไม่กลับคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
่ ค่ะชัดเจนไหม
ชัดเจนเลย
โอ้
โอ้โห
อ่ะ
สุดๆคำว่าไปไม่กลับก็คือเวลาฟังนะทุก
จริง
ใช่
คนทุกอย่างมีนัยยะมันจะสอนเราเมื่อคืนน่ะพอเราฟังธรรมะมันกลายเป็นตอนเช้าเราข่าวดีรัวมากเพราะว่าเราเข้าใจคือจริงๆเราก็เข้าใจระดับหนึ่งแหละเราก็ถือว่าเราเข้าใจระดับหนึ่งแต่การที่เราได้ฟังครูบาอาจารย์นะคะมาบอกเราอ่ะมันเหมือนกันจากวางอยู่แล้วอ่ะกลายเป็นชัดในการวางอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่เราไม่วางนะคะไม่ใช่เราแบกปัญหานะคะเราเป็นนักวางที่เก่งอยู่แล้วแต่มันทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เราวางมากขึ้นอูแบบมันเก็ตมากอะค่ะเมื่อคืนคุยธรรมะกับพี่อูอย่างที่บอกค่ะว่าพี่อูหลับไปแล้วประมาณตี
ใช่
3ครูอะถึงเช้าเลยตี 5อาบน้ำเลยจริงๆค่ะมันไม่หลับมันเหมือนตื่นใช่ไหมพี่ป่านมันเหมือนมันตื่นอะก็คือแบบไปไม่กลับก็คือเวลา
ราวๆเดียวกัน
ใช่ก็คือมันไม่หวนกลับมาเวลา
พวกเราพวกเนี่ยวันนี้พี่ป่านใช้อายุเท่านี้ครูอายุเท่านี้พี่ลุงอายุเท่านี้เรากลับไปเป็นคนอายุ30ไม่ได้
ค่ะ ใช
เรากลับย้อนไปเป็นวัยรุ่นอายุ20ไม่ได้เราก็ยังเป็นเราในวันนี้นั่น
่
ค่ะ
แสดงว่าไปไม่กลับคือเวลาแก้ไขไม่ได้
เวลา เวลาไม่หวนคืนมาเพราะ
ค่ะ
ใช่
เขาถึงบอกว่าเวลาโอกาสแล้วก็อะไรอย่างหนึ่งนะมันไม่สามารถกลับคืนมาได้มันย้อนไม่ได้
มันย้อนไม่ได้จริงๆค่ะแล้ว
เปรียบได้กับคำนี้เนาะ
ใช่ มันก็เหมือนกับเรื่องราวที่หลายๆคนเจอหรือเอาตรงๆหรือที่เราเจอทุกอย่างมันจะไม่ย้อนกลับนะคะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะมันไม่มีวันที่จะย้อนกลับไปแก้มันได้นะคะนอกจากว่าอย่างที่เราคุยกับพระอาจารย์เนาะเหมือนกับอ่ะน้ำเนี้ยเป็นสีเนี้ยค่ะเราลองเอาน้ำเปล่าสัก10ขวดมาเทเติมเทเติมไปเรื่อยๆ10ขวดแน่นอนค่ะน้ำสีเนี้ยค่ะมันจะถูกจางไปเรื่อยๆจางไปเรื่อยๆจนในที่สุดมันจะขาวเลยในน้ำขาวที่เพียงพอก็เปรียบเสมือนเวลาค่ะที่มันผ่านมาแล้วอ่ะมันไม่มีทางย้อนกลับได้นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องกลับไปย้อนแก้อดีตแต่เราจงทำปัจจุบันให้ดีซึ่งมันจะส่งผลในอนาคตที่ดีนั่นแหละค่ะนะคะหนึ่งแหละที่เราได้ทีนี้เมื่อกี้ไปไม่กลับทีนี้หลับไม่ตื่นใครจำได้บ้างหลับไม่ตื่น
ใช่ หลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นนี่อะไรเนาะจำไม่ได้
คือ
จำได้ฟื้นไม่มีกับหนีไม่พ้น
หลับ งั้นค่อย
กิเลสคืออะไรสักอย่าง
อืม
ใช่ก็คือ
นะ
เออเกี่ยวกับกิเลส
กิเลสที่มันซ่อนอยู่กับเราลึกๆ
อืม
อืม
เราเข้าใจว่าเราเข้าใจอย่างเงี้ยสมมติว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะเราเข้าใจในเมื่อเราเข้าใจทำไมเรามีอารมณ์ถูกไหมคะคือหลับไม่ตื่นนี่หมายความว่าเราพยายามข่มมัน
อืม
ว่าฉันเข้าใจเรื่องราวแบบนี้โอเคมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ฉันเข้าใจมันนะแต่ทำไมพอเราอ่ะออกมาพูดว่าเราเข้าใจแล้วเราไปย้ำคำนั้นอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมเราโกรธล่ะทำไมเรามีอารมณ์ออก
อืม
เหมือนกิเลสยังอยู่กิเลสที่ยังอยู่อารมณ์โกรธหรืออะไรเงี้ยหรือคน
มา ใช่ คือมันหลับไหลอ่ะมันเราเข้าใจว่ามันไม่มีจริงๆมันมีแต่มันหลับอยู่
อ่า ใช่ แต่จริงๆมันมี อืม
มันอยู่ลึก
มันอยู่ลึกมากก็เหมือนที่ครูอ่ะพยายามบอกพวกคุณว่าครูเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะสังเกตไหมสมมติว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะพูดคำว่า
อืม
ๆอ่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะครูเข้าใจหรือมีใครกระทำผิดแล้วมาบอกเราว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นอย่างนี้เราจะพูดคำว่าอ๋อโอเคครูเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะนี่เรียกว่าหลับไม่ตื่นหลับ
ค่ะ
อืม
ไม่ตื่นก็คือเราเข้าใจว่าเราเข้าใจแต่ความเป็นจริงแล้วสมมุติเราบอกเราเข้าใจใช่ไหมแต่ลึกจริงๆแล้วอะค่ะเรามีบางอย่างซ่อนอยู่แต่เราไม่ได้พูดมันออกมามันจึงเป็นการหลับไม่ตื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่เราดึงมันออกมาพูดอะแล้วอ๋อจ้าครูเข้าใจแล้วครูก็มาพูดกับพี่ลุง
อ่า
โหทำขนาดนี้ยังบอกตัวเองไม่ตั้งใจอ่ะโอ้โหเห็นไหมครูไปปลุกจิตวิญญาณ
ใช่
ไปปลุกจิตที่มันหลับไหลที่เราเข้าใจว่าเราเข้าใจ
อืม อืม
นะคะอ่ะ
ไปปลุกกิเลสอืมอืม
ใช่ที่เรียกว่าไปปลุกกิเลสนั่นเองนะคะอ่ะ
อืมอืมฟื้นไม่มีคือนิพพาน
ใช่ค่ะ
นิพพานก็คือเหมือน
อืม
ไม่กลับมาเกิดอีก
ไป ไม่มาวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏแล้วคือ
ถูกต้องค่ะ
อันนั้นคือไม่มีฟื้นแล้วเพราะว่าไปสุดที่นิพพานแล้วอืม
ใช่ ส่วนก็คนส่วนน้อยที่จะ
อืม
อยู่ตรงนี้แต่ก็ยังอยู่ในคำสอนนะคะ
อือฮึ
แล้วสุดท้ายก็คือหนีไม่พ้นสุดท้ายทุกคนจะรู้หมดค่ะว่าอะไรคือหนีไม่พ้นเพราะเราทุกคนต้องเผชิญนะคะคุณหรือครูหรือใครก็ตามแต่ค่ะอุ๊ยต้องเผชิญหมดนะคะก็คือความตายนั่นเองนะคะ
ใช่ หนีไม่พ้น ถูก อืม อืม ความตายแล้วก็
ยิ่งพูดเราก็ยิ่งแบบ
กรรมเนาะ
แล้วกรรมใช่ค่ะกรรม
อืม กรรมก็คือทำอะไรไว้ก็คือหนีไม่พ้น
หนีไม่พ้นนะคะ
อะไรอย่างนี้อืม
บุญทำยังไงก็หนีไม่พ้นกรรมทำยังไงก็หนีไม่พ้น
อืม เหมือนมันหักล้างกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะคะก็คือการที่
อืม
คือนิพพานนี่คือไม่มีการเวียนว่ายตายไม่มีการเวียนอยู่แล้วเนาะแต่สุดท้ายอันเนี้ยค่ะทำไมวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้เหมือนพอเราฟังพระอาจารย์แดงอ่ะเรารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดา
อืมใช่ ถูกมันเหมือน
ธรรมดามากอย่างเงี้ยค่ะ
มันวางจากที่เราคิดว่าเราวางแล้ววางได้อีก
มันวาง ถูก
วางได้อีก
ใช่
ต้อง
อืม
ไม่ใช่แค่วางได้อีกนะรู้สิ่งที่วางด้วยว่าทำไมวางได้ไวจังว่าทำไมรู้แล้วที่เราพูดเรื่องนี้เพราะมันจะเข้าสู่ข่าวดีที่เราได้เจอทั้ง
อืม ใช่ อืม ใช่